สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันนี้นะครับซึ่งอบต.หลายๆที่ในช่วงนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับขอเชิญชวนให้ผู้สูงอายุนะครับไปลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 เพื่อเป็นการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ซึ่งก็ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1 เป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 2 กันยายน 2506 ผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 2 นะครับไม่มีสวัสดิการรายเดือนจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งก็ได้แก่ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือว่าเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ที่รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือว่าผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำไม่รวมถึงผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 หรือผู้ที่รับสวัสดิการอื่นตามมติของคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับและที่สำคัญต้องมีสัญชาติไทยด้วยนะครับในส่วนของหลักฐานประกอบการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบันสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามของผู้ที่มีสิทธิ์ผู้ได้รับมอบหมายอำนาจจากผู้ที่มีสิทธิ์ก็สำหรับกรณีประสงค์ที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางธนาคารนะครับและในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองได้นะครับก็สามารถที่จะมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้ในส่วนของสถานที่ลงทะเบียนก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ที่ทางสำนักงานเขตหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนานะครับในส่วนของระยะเวลาการลงทะเบียนก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้2ช่วงนะครับซึ่งช่วงแรกนี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 และก็ช่วงที่2นี้ก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2565 สำหรับผู้สูงอายุที่มีการย้ายภูมิลำเนาไปยังพื้นที่อื่นก็ต้องไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับทางสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้มีการย้ายภูมิลำเนาไปอยู่โดยเร็วนะครับเพื่อจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องและต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากกรมส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ